สวัสดีครับ นี่คือ insight News เดินหน้าฟ้องชู้เตรียมเงินล้านไว้เลย กำเงินไว้ให้แน่น นักร้องสาวเดินหน้าฟ้องสาวมือที่สามหลักล้าน สืบเนื่องจากกรณีที่นักร้องหมอลำสาว กิ๊ก รุ่งนภา ออกมาโพสต์เรื่องราว สุดเจ็บปวดที่สุดในชีวิต หลังรู้ว่าสามีนักฟุตบอลไทยอดีตทีมชาติ นอกใจไปมีกิ๊กทิ้งลูกทิ้งเมีย รวมถึงเรื่องเงินทองจนทำให้ชีวิตครอบครัวต้องพังทลาย กระทั่งเวลาต่อมาฝ่ายชายออกมาชี้แจงว่าที่เลิกกันไปเป็นปัญหาส่วนตัว ถ้ายังไม่มีใครไปด่าว่าก็จะฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมาย ล่าสุดได้เจอกิ๊ก รุ่งนภา ก็ขออัปเดตเรื่องราวชีวิตดังกล่าว และนอกจากนี้จะเอาอย่างไรต่อก็ได้คำตอบว่า ตอนนี้สภาพจิตใจก็เข้มแข็งกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทุกวันนี้โฟกัสแค่ลูกชายเป็นหลักพยายาม มูฟออน ใช้ชีวิตตามปกติ เพราะทำใจมาสักพักแล้ว แต่ก็มีกรณีของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องกวนใจ จุดนี้เราก็ดำเนินไปตามกฎหมาย มีการฟ้องร้องเรียกเม็ดเงินหลักล้านบาท อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ